อยากแก้เชียร์90สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้นะแกก็เดี๋ยวถอยเก็บสูตรสั้นๆนี้ก่อนนะคะ ทีละซีก พอเดี๋ยวถอยเก็บฝั่งนี้เสร็จก็เดี๋ยวจะถอยเก็บฝั่งนี้อีกทีนึง เพราะว่ามันเป็นโสดสั้นมันเป็นอะไรอะรั้วเขากั้นอยู่ถ้ารั้วไม่กั้นเราก็ต้องรู้ไปนู่นละ <laughs> ถ้ารู้เขตเขาแล้วไปแบบไม่ต้องถอย ก็ต้องมาถอยเก็บอีกทีไง คือยาวๆไปเลยลากยาวๆอะไรเงี้ยสวนๆเข้าไป อันนี้คือมันมีรั้วกั้น ลวดหนามกั้นละทะลุไม่ได้ต้องถอยเก็บอย่างเดียวนะคะ แปลงนี้ตากล้องคำนวณไม่ถูกนะว่าพื้นที่เหลือที่ตัดหญ้าประมาณกี่ไร่ เพราะว่าในทั้งหมดทั้งเพของเขาคือเหลือ15ไร่ใช่ไหมคะ แต่ว่ามันมีต้นไม้มีที่ว่างเยอะด้วยตากล้องเลยบอกไม่ถูกว่ากี่ไร่ อันนี้ต้องดูชั่วโมงเอาว่าใช้เวลาทั้งตัดทั้งซอยกี่ชั่วโมงถึงจะคำนวณออกมาได้ว่าเสียกี่ไร่ตกใจ <laughs> มันชัวร์ถึงจะคำนวณออกมาได้ค่ะว่ากี่ไร่ เขาบอกแบบนี้บอกไม่ถูกจริงเลยอันนี้น้าแกใช้โลสีมั่งเกียร์หนึ่งมั่งแล้วแต่อารมณ์น้าแกเลย น่าจะรีบเพราะว่า ฟ้าครึ้มครึ้มอึมครึมอึมครึมมาละตอนนี้ เนี่ยฟ้าครึ้มฟ้าเขียวมาจ้ะ ไม่รู้ตกตรงไหน อย่าเพิ่งตกก่อน อีกไม่เยอะละ นี่นะคะ จริงๆตรงเนี่ยข้างหลังเยอะๆเคยหัวทิ่มไปทีนึงละ ช่วงนั้นหน้าฝน ถอยก็ไม่ขึ้นไปหน้าก็ไม่ได้เพราะมันติด หมดเลย เจออยาก ครั้งเดียวแหละแปลงนี้ จริงๆนะคนขับแกโอ้โหไม้ฟันไม้ฟันไม้ ถ้าเกิดไม่ ลื่นไม่อะไรจริงๆแล้วก็รู้ไม่รู้พื้นที่จริงๆอ่ะนั่นแหละแกถึงจะติด ครั้งแรกที่แกมาใหม่ๆอ่ะ ลงลมเลยไม่รู้พื้นที่ มันเป็นพื้นที่ราบๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตอนนั้นตากล้องทำงานอยู่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะ อันนี้เรารู้พื้นที่อยู่ว่ามันเป็นพื้นที่ราบแล้วก็มันจะมีลมอยู่ ข้างๆมันเป็นดินคล้ายๆดินสมองอะไรเงี้ยเขาให้ไปตัดหญ้าตรงนั้นน้าแกไปเจ้ายักษ์ พลุบลงไปติดท้องเลยเลนทั้งเพเลย ข้างบนแข็งนะแต่ข้างล่างพลุบพลุบพลุบไปหน้าไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้ ต้องเอาโซ่มาวิน ล้อ ต่อออก แกบอก มีคนไปยืนดูอย่างเดียวนะไม่ได้มีใครช่วย <laughs> แกปั้มแกตาย บอกเข้าใจแหละบางทีคนเขา ไม่รู้จะช่วยแบบไหนไง ประสบการณ์ไม่มีเขา ทำงานในสวนจริงแต่เขาไม่ได้ขับรถไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็ไม่รู้นะคนขับรถนะรู้อยู่คนเดียว ว่าทำแบบไหน นี่นะคะเดี๋ยวถอยเก็บโสดสั้นๆก่อน สักเล็กสักน้อย เหลือว่าโสดสั้นเลยพี่โอ้ยฝนมาแล้วไอ้เพิ่งมาแต่กล้องล่มอยู่ในรถ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว รถอยู่นอกวงโคจรด้วยวิ่งไม่ทันนะเนี่ย อยู่ข้างล่างนั่นเลยค่ะ ยังไงก็จะมาก็ให้เก็บที่แบบเอียงๆก่อน เพราะเดี๋ยวที่ราบๆเนี่ยไม่เป็นไรแล้ว มันวิ่งได้ มันไม่ลื่นให้ที่เอียงๆก่อนค่อยมา อีกนิดเดียวเอง อีกนิดเดียวเองเนี่ยค่ะ คนตัดยางบอกว่าต้นไหนนะยางออกอ๋อเขาบอกฝั่งนู้นยางออกดี ฝั่งนู้นก็ออกอยู่เหมือนกัน เขาฝนไม่ตกอยากให้ตกแต่ฝนตกเนี่ย จะบอกว่าให้แรงรอก่อนแป๊บเดียว มาแล้ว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  อีกนิดเดียวนี้ เนี่ยค่ะเหลือโฉดที่เป็น ไอ้นี่นิดเดียวเองโฉดสั้นๆด้วย เหมือนที่บอกนะคะเขาขายไปแล้วครึ่งหนึ่ง ครึ่งแปลง เหลือสองโสดแล้ว เดี๋ยวต้องตกแรง ลมก็ไม่มีเอา มืดมาเชียวค่ะวันนี้ จะขออาศัยรถน้าคนขับก็ เอียงข้างนี้ไม่กล้าค่ะกลัว สารภาพเลยกลัวมาก ถ้าเกิดแกขับรถแบบเอียงๆเงี้ยเราขอให้นั่งหลบฝนนะไม่เอาไม่เอากลัว ถ้าพื้นที่ราบๆยังพอได้ขอนั่งหลบฝนหน่อย แบบนี้แม่หวาดเสียวเลย ขี้ขาดตากล้องอ่ะ ขี้กลัว อีกโซนแล้วนะ โอ้มืดมาเลย มืดจริงนะคะพี่เพื่อนๆดู เหมือนกลางคืนเลยเหมือนกันหัวค่ำเลยดู มืดเลย ดู เอียงเอียงก็โสดนี่แหละหมดแล้วที่เหลือก็เดี๋ยว เอาละค่ะ ตอนนี้ก็เนี่ยเหลือส่วนเดียวละ รายการเอียงๆไม่มีอะไรแล้ว ทีนี้ก็จะพื้นที่ราบเรียบแล้ว เดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะ ยักษ์ใหญ่T-S 90ขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามนะคะแล้วขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ ตากล้องต้องวิ่งไป <laughs> วิ่งแล้ววิ่งแล้ว เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าค่ะใหญ่T-S 90สวัสดีค่ะ